เอาเลยค่ะไปพูดเลยไปกันเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้
นี่ลูก
อ่า
แต่หนูอย่าเลื่อนมากนะ ได้ค่ะ
เลิก
เอาได้ได้ได้เลย
โอเคสามสองหนึ่งค่ะคนกลัวผีเล่นหนังผีรู้สึกไงบ้างคะพี่วี
ค่ะ คือหนูรู้สึกว่าในกองถ่ายบรรยากาศมันคงไม่น่ากลัวหรอกแล้วที่มีเพราะดูจากเพื่อนร่วม cast แล้วก็ทีมงานแล้วทุกคนดูแบบสนุกสนานกันมากแล้วก็จริงๆก็ได้ไปดู location มาแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่เวลาเขาเล่าเรื่องอะมันฟังดูน่ากลัวคือจริงๆถามว่าเป็นคนกลัวไหมก็
อ่า
กลัวแต่ก็ไม่กลัวในเวลาเดียวกันแต่ก็ไม่รับรู้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เราไปบวงสรวงคือตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ่ายทำอาจจะเป็นตอนคืนหรือเปล่า
ใช่ อ๋อมีคิว night ค่ะแต่ว่าก็ไม่อยู่คนเดียว
แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการติดต่อมาแล้ว
ค่ะก็ทำการบ้านบทแหละก็แบบทำตัวละครแล้วก็
ใช่ครับ
คอยคุยกับพี่พิงค่ะว่าพี่พิงคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้เราคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเรื่องนี้ที่
เห็นว่า
เก้าก็แบบ
ใช่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรแนะนำให้เป็น
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลือก
ใช่
คนแนะนำ
รับ
เป็นคนเชียร์ใช่
เออ ยังไงบ้าง
เขาเชียร์ยังไงอ่ะ
เขาเชียร์ไงแล้วก็คือเอาตรงๆคือเราก็แบบเหมือนเราเคยดูหนังพี่พิงแต่เราก็ไม่เคยทำงานกับพี่พิงอะเนาะเราก็ถามว่าเอ้ยทำงานกับพี่พิงเป็นยังไงแล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้ยเขาชอบมากแล้วก็เชียร์นะเพราะว่าเป็นคนแบบพี่พิงเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ทำงานด้วยเรารู้สึกสบายใจเราก็สนุก ใช่แล้วพอเราเคยดูหนังของเราเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคถ้า เก้ายืนยันมาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าตอนที่เขาเล่าเรื่องให้ฟังเราก็รู้สึกเรามันก็น่าเล่นนะตอนนั้นก็ตัดสินใจไปประมาณแบบ
เออ
70%แล้วแหละแต่ว่าพอเก้าพูดเราก็อ้าวโอเค
เออ
ก็เล่นละกัน
เหมือนเก้าก็ช่วยในการตัดสินใจในการรับเล่นเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ช่วยตัดสินใจแต่เอาเป็นว่ามีผลในการที่มีเอาความเห็นมาตัดสินใจร่วมนะคะ
เรามีจินตนาการไหมคะถ้าสมมติว่ามันหลอนจนถึงขั้นไหนเราถึงจะไม่ไหว
อ๋อไม่คือเอาสุดท้ายเลยนะมันก็อยู่ที่บทแหละถ้าบทมันสนุกอะคือ ก็เราก็คงอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นั้นๆเพราะบทมันอยู่ที่บทจริงๆใช่
ได้อ่านบทแล้วใช่ไหมคะ
ไม่อ่านละ
เรามีโค้งของของหัก
ไม่มี
การเล่นเป็นผีนี่มันยากไหมคะคิดว่า
ค่ะเราไม่ได้บอกนี่ว่าเราได้เล่นผีเราไม่ได้บอกเลย
เออ
แต่เขาบอกเสียงมาลีมาก่อนไงมันมากับเสียงไงกับบีเป็นนักร้องเขาก็
เอออาจจะคนนี้หรือเปล่า
โยงกันได้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องไปรอติดตาม
เออ
เพราะหลายๆคน
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย ต้องรอดูใช่
เออ
เดาค่ะว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นผีซึ่งมีผู้หญิงแค่คนเดียวในวันนี้
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อาจจะมีตัวละครลับหรือเปล่า
เออ
ที่หาอย่างเรื่องของความเชื่อคือเชื่อขนาดไหนคะเรื่องของความลี้ลับความเชื่อเรื่องมูหรืออะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายทำส่วนตัว
มันไม่มีความเห็นนะคือมันเหมือนแบบมันมี moment ที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้จริงๆจน เชื่อก็ได้อะเพราะเราไม่รู้อะเพราะเราก็กลัวไว้ก่อน safe ดีกว่าแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่เชื่อเพราะว่า
อืม
บ้านเราก็เป็นแบบบ้านวิทยาศาสตร์มากมันก็เลยทำให้เราแบบ เราควรจะเชื่ออะไรดีแต่ก็กลัวไว้ก่อนละกันจะได้ไม่ซวยทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เคยเจอไหมคะ
ก็ไม่ได้ลบหลู่
ใช่ไม่ได้ลบหลู่ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีใครทำเราไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ
เออโอเคค่ะมาเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เป็นไงบ้างกลับมาจาก
ดูแสงเหนือเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
แสงเหนือ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงก่อนจะไปขอฝากด้วยนะคะ
อ่า
บุปผาราตรีมาลีรัตติกาล
อ่า
เออได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะรอพวกกลับต่อแล้วกัน กลับมาแสงเหนือได้เลยค่ะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างทริปแสงเหนือ
แถบที่แสงเหนือหนาวมากค่ะ
แต่เหมือนว่าอบอุ่นมากนะคะไปทางครอบครัวเลย
ว้ายก็เอาไปประมาณหนึ่ง ค่ะ
คลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่บี
มาทีนี้ก็จริงๆก็คือก็คุยกับก้าวแหละแล้วก็รู้สึกว่าแม่ๆของพวกเราสองคนคือเขาก็เป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะเห็นแสงเหนือ
อ๋อ
แล้วพอยิ่งรู้ว่าแบบปีนี้มันเป็นแบบปีที่แบบ แสงเหนือมันรุนแรงและเห็นชัดง่ายเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นโอกาสดีที่จะพาแม่ๆไปเที่ยว
เตรียมใจไว้ครับ
มีนานไหมคะนานไหมคะในการแปลงกันอย่างนี้
ไม่นาน
ก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าก็ล่วงหน้าหลายเดือนอยู่ใช่
เตรียมใจไปฝ่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคะทั้งคุณแม่เองแล้วก็เรา
กว่าจะไปถึงจุดที่ดูนะ
อะไรนะคะ
มันยากไหมกว่าจะไปถึงจุดที่ได้ดูแสง
อยู่ในอากาศหนาวอะไรต่างๆ
แล้วมันไปหลายคนนะมัน
ไม่ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าเราไปกับแม่เราก็ไม่อยากเอาแม่ไปลำบากอะไรเงี้ย
อ๋อคิดมาแล้ว
แล้วก็หาวิธีที่มันแบบไม่สบายสบายไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับแม่เราด้วยแล้วก็ยังสนุกได้ได้ถือว่าผจญภัยอยู่อะไรเงี้ยก็ได้ไปดูแสงเหนือดูปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เตรียมใจไว้ว่าคุณไปได้ผิดหวังไม่มีโอกาสได้ดูมันไม่มาอะไรเงี้ย
คือก็บอกว่าหลายคนเขาไปกันเป็น10 ครั้งแล้วกว่าเขาจะได้เห็นมันก็แล้วแต่ดวง
เออ
เออ
นะอะไรเงี้ย
เออ
ก็คุยกันไว้แล้วแต่สุดท้ายแบบดวงเข้าข้างเรา
เออคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ reaction ที่เราเห็นคุณแม่เองแล้วก็คุณแม่
คือพอเราเห็นแม่แบบพอเห็นแม่แม่มีความสุขเราก็มีความสุขค่ะเพราะว่าแบบตอนที่เห็นแสงเหนือที่แบบคือต้องปิดเสียงวิดีโอออกไปอะเพราะมีแต่เสียงแม่แบบว้าว สุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนเลยรู้สึกว่าปิดเสียงแล้วกัน
เออ
น่าติดใจไหมคะ
ค่ะ แม่ประทับใจ
อ่า
ใช่ หลายคนก็
แต่ทริปนี้หลายคนก็ลุ้นข่าวดีนะเพราะว่าไปกันทั้งครอบครัว
กลัว
ไม่ทางครอบครัวพ่อเวียน้องชายยังไม่ได้